ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระบาทภูพานคำครับ อยู่กับช่อง YouTube สุดเท่ แชแนล ครับ สุดเท่ แชแนล วังสามหมอครับ โดย หมอลำใหญ่เพชรพูนชัยครับ ร่วมกับน้องโยดนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาบน จุดที่สูงที่สุดแล้วครับ โอ้ยเกือบรอด <laughs> ไม่ได้มาปีหนึ่งครับพี่น้องครับ หนึ่งพันสี่สิบเก้าคันครับพี่ <laughs> โอ้โหขึ้นมาหมอกพี่น้อง อันนี้เป็นช่วงที่เศร้าครับ โอ้ยคนเมีย บรรยากาศ สุดยอดอีหลี อยากให้มานะครับตอนเช้านะครับ ตอนเช้า หมอกเป็นย่อมเป็นย่อมอยู่ครับ อือหือ เมื่อคนเมีย สวยมากจริงครับตอนเช้าครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ปกปักรักษา ตีทางอย่างไรครับ อ่า อันนี้คือหน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เมื่อได้ขึ้นมาปีหนึ่งเปลี่ยนไปหลายครับพวกนี้อะไร เปลี่ยนไปเยอะมาก บรรยากาศที่นี่หาซื้อไม่ได้ครับสุดยอดเลย อยู่ข้างในเพิ่นบ้านเปิดนะครับ อ่า ขออนุญาต ซ่อมแห้งก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่คือ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ สุดยอดจริงๆเลย ขออนุญาตเด้อปู่ย่าเด้อ โอ้ ธรรมศาสตร์ครับพี่น้องครับ นี่คือบนวัดของพระบาทภูพานคำจุดที่สูงที่สุดในเขื่อนอุบลรัตน์ครับ สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวลาพี่น้องไปด้วย ภาพนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้พี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มี ให้ย่อยๆยิงลำลำด้วยๆนะครับเด้อ ฝั่งนั้นน่าจะเป็นลานจัดอีสานเขียวครับที่จะถึงปลายปีนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นหมอง พระธาตุกลางน้ำครับทีโพนะครับผมเนาะ แต่เสียงจะลงรอยการเกิดขึ้นไหม อันเก่าคงชมไปแล้วนะ โอ้ยสำหรับ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ